เพิ่น จำไว้ เธอนะ <laughs> กำลังแกะเพลงอยู่ค่ะ
เอ้า
เพลงอ้ายมนต์แคนกับอ้ายลำเพลิน เดี๋ยวถ้าแกะได้แล้วสิมาลองให้ฟังเด้อค่ะ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮา เพิ่นบ่แม่นผู้สาว ของเฮา ได้ส่ำนี้ล่ะ
ว้าวว้าวปิดดีลงามๆดีครับ รออะไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังจากซีวีลีกนักกีฬาทุกคนก็จะต้องทยอย เดินทางออกไปลุยศึกลีกต่างประเทศ ยาวไปงานนี้จนถึงปีหน้าเลยทุกคน และสองสาวที่ได้ดีลดีๆ กับลีกญี่ปุ่นนั้น จะเป็นใครสาวสวยที่พวกเราคาดว่าจะลุยลีกญี่ปุ่นแต่เปลี่ยนทีมต่อนั้น อาจจะไปเป็นผู้สาวยุโรปก็เป็นได้ และเตือนภัยสาวไทย ใครที่ไปเล่นลีกต่างชาติ ผิดกฎปลดทันที จากคุณลุงสมพรนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย คลิปนี้พี่โจมีประกาศรายชื่อ หนูหนูU17 ที่จะออกไปลุยในศึกชิงแชมป์โลกนะคะ ที่ประเทศเปรูมาฝากด้วยพร้อมโปรแกรม ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ หลังจบซีวีลีกนะคะ ก็ปลาบปลื้มกันไปกับผลงานสุดท้ายของสาวไทยและสุดท้ายของ Head Coach นะคะ แล้วก็กับแชมป์4สมัยหลังจากนี้เด็กๆทุกคนก็จะต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง ก็จะต้องออกไปนะคะ ลุยกับลีกต่างประเทศนะคะ ที่ตนเองนั้นได้รับโอกาสมา ต้องจากกันไปแล้วใครกันเล่า แฮะ ไอ้คราวมาเลยนะคะ เพลงโบมาก รู้เลยนะว่าพี่โจอายุเท่าไหร่ หลังจากนี้เด็กๆทุกคนก็จะต้องออกไปทัวร์ลีกต่างประเทศ ฤดูกาลที่จะถึงนี้แหละทุกคน จนจบฤดูกาลก็น่าจะประมาณสักปีหน้า 2025 นู่นเลยนะ แล้วก็กลับมารวมตัวการรับใช้ชาติต่อไป ประกาศรายชื่อนะคะสองสาวขอแสดงความยินดี ขอต้อนรับสองสาวไทย สู่ทีมแมวสีน้ำเงินแห่งญี่ปุ่นนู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 น welcome กัปตันแนนของทีมชาติไทยเราเช่นกันทัดดาวนึกแจ้ง จะมาใน number 15 นะคะ และ welcome น้องนุกนิกนัทธนิชาใจแสนนะคะ เซตเตอร์ดาวรุ่งทีมชาติไทยจะมาใน number one พี่โจและ FC ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า ทีนี้ก็เหลือแต่ใครนะ ใครหน้าที่เรารอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ ควีนบีมของเรานะคะ ความเก่าเล่าว่าน้องบีมเนี่ยน่าจะย้ายทีม แต่ว่าเล่นลีกเดิมก็คือลีกญี่ปุ่น แต่แล้วความใหม่ก็แอบกระซิบกระสิบมาไกลๆว่า จะมีสาวไทยนะคะที่สวยน่ารัก เป็นผู้สาวยุโรปอีกหนึ่ง ประกาศดีลแล้วพี่โจจะเอามาอัปเดตนะคะสำหรับคลิปต่อไป ถ้าเกิดพี่โจลงไปก่อนเนี่ยอาจจะอาย ถ้าเกิดเปิดตัวมาแล้วไม่ใช่นะคะ ก็น่าจะเป็นใครก็เดาๆอ่ะนะคะเหลืออีกคนเดียวที่พวกเรารอคอยอยู่ใบให้นิดนึงก็ได้อะ น้องคนนี้เขาฝันว่าจะได้ไปเล่นลีกยุโรปด้วย ได้เล่นกับคนตัวสูงๆค่ะ ตั้งแต่สมัยโน้นน่ะนะอ่ะเราก็มาถึงประกาศรายชื่อสาวไทย U17 กันนะคะ ที่จะไปลุยศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรู ในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีชิงแชมป์โลก ที่จะแข่งขันกันปลายเดือนสิงหานี้แหละทุกคน วันนี้เท่าไหร่แล้ว 14 15 16 17 อีก 3 วัน หนูหนู U17 ของเรานะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับจีนตุรกีและเอกวาดอร์ครับ หนูหนู U17 ก็จะมีหัวเสา 4 ดาวรุ่งได้แก่นะคะ น้องนัชยาทาแฮ 177 เซนนะธนิตาเอียมละอ 170 เซนนะคะ น้องฟ้าใสสัพพโพธ177 เซนและน้องอักษรมณีโพสีดี 169 เซน บอลสั้น 3 middle block ของเราได้แก่ น้องกัญญารัตน์เอี่ยมสะอาด 180 โอ้ สูงอยู่นะ น้องชนะการชิมทะเล 178 และน้องจันจิราเพียรการ 175 เซนติเมตร opposite นะคะ B หลัง 2 ตรี ตรีชดากับตรีทิพย์นะคะ น้องตรีชดาสอนใจ 180 น้องตรีทิพย์วิบูลย์174 ลิฟหนึ่งเดียวในดวงใจได้แก่น้องสุพิชยาบุตรเหม 153 เซนนะคะ และ 2 เซตเตอร์พนอได้แก่ น้องนัทนิชาแซ่ลาว 178 เซน และน้องปันทิตาคงนอกนะคะ 176 เซนติเมตร พี่จอส่วนสูงมาให้ด้วยเพื่อที่ทุกคนนะคะ แฟนๆและ FC จะได้รู้ว่า เออนะรุ่น U17 เนี่ยของเราก็แบบจะ 170 กว่า 70 กว่าอยู่นะ มี 80 นะคะ มี 70 80 อยู่ด้วยนะ ก็ดีงามอ่ะอ้อและ Head Coach ได้แก่ โค้ชจรันเนียนทัพทีมนะคะ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U17 ชิงแชมป์โลก 2024 วันแรกเปิดประเดิมมา 17 สิงหา 67 5 ทุ่มตรงนะคะ ไทยเจอกับจีนเลย 18 สิงหา 5 ทุ่มเหมือนกัน ไทยเจอกับเอกวาดอร์ และ 19 สิงหาคม 5 ทุ่มไทยเจอกับตุรกีนะคะ ตาปูดตาดำกันไปเลยทีเดียวงานนี้5 ทุ่ม 3 วันติดว่างั้นนะคะ พวกเรานะคะก็จะส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับเด็กๆกันนะ อัปเดตผลการแข่งขันได้ในช่องพี่โจเลยจ้า และสำหรับ member ของช่องโจ fit&fun Only ติ้งนอง Member สามารถรับทราบข่าวสารได้ก่อนใคร ตอบเม้นไวเมาส์มอยทันควันเน่สติกเกอร์พิเศษพิเศษเฉพาะสมาชิกด้วยนะ และอภิมหาสิทธิพิเศษอีกมากมายกับ Member Only แค่เพียงสมัครสมาชิกช่องของพี่โจเท่านั้นนะคะ พี่โจยินดีต้อนรับกับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะ จุ๊บพิเศษเหนือเหนือเลยเหนือเลย ประจำเดือนท่านแม่สิงหาคมนี้ Member Number 1 ถึง 100 ท่านแรก จะได้รับสิทธิ์จับกล่องสุ่มบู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 มที่มีของรางวัลมากมาย ให้ทุกท่านได้เลือกสรรได้สุ่มนะคะ เสี่ยงโชคกันหน่อยได้ลุ้นด้วยกันนะ ก็ยินดีที่รู้จักทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ YouTube ด้วย ที่ทำให้พวกเราแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้มาเจอกันนะคะกดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยครับ จุ๊บ แต่ฟังคุณลุงหน่อย คุณลุงสมพร วางกฎเหล็กไว้ชัดเจนนะคะ น้องๆนักกีฬาทุกคน ถ้าไปเล่นลีกต่างประเทศ ถ้าเล่นลีกจบแล้วต้องทำไม ต้องกลับมารวมตัวกันนะ เข้าแคมป์ทีมชาติไทยให้เร็วที่สุด เล่นจบแล้วนะคะ ให้กลับมาเลย เพื่อที่จะได้มีเวลาฝึกซ้อมกันมากขึ้น ทัวร์นาเมนต์ปีหน้านะ ตอนนี้อีก 6 เดือนต่อจากนี้ จะบินไปเล่นลีกกับทีมต้นสังกัดในลีกต่างประเทศนะคะ เรามาดูกันว่าน้องๆนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยจะใช้โอกาสในการไปเล่นทัวร์ลีกต่างประเทศครั้งเนี้ยคือได้ตังค์แถมได้พัฒนาฝีไม้ลายมือกันมากน้อยแค่ไหนนะ ซึ่งเป็นโอกาสดีนะ เป็นนิมิตใหม่ที่ดีด้วยนะคะ และแมตช์ปีหน้า 2025 เปิดมาเนี่ย คุณลุงก็วางกฎไว้แล้วอะนะ ว่าเราจะมีแบบว่าทั้งเจ้าภาพซีเกมคัด VNL เก็บคะแนนใน World Ranking ปีหน้าเนี่ยขอบอกเลยเปลี่ยนกฎจะมีการตกชั้นด้วยนะทุกคน ใครอยู่เป็นอันดับสุดท้ายของรายการก็ตกชั้นไปเลยจ้า มีซีวีลีกอีกเหมือนเดิมเลย และก็มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ ชิงแชมป์โลกเอ่ยของ FIVB และถ้าเกิดไทยได้เป็นเจ้าภาพ 100%เดี๋ยวคอนแล้วจะมาบอกนะ ถ้าได้เป็นเจ้าภาพ 100%แล้วก็โอ้โห คราวนี้บอกเลย ไม่อยากจะคิดภาพเลย ถ้าเด็กๆกลับมารวมตัวกันไม่ทัน อันนี้ก็ต้องชมคุณลุงสมพรของเราอะนะสำหรับกฎข้อนี้พี่โจเห็นด้วยผ่าน ก็ไม่รู้ว่านักกีฬานะจะทำได้หรือเปล่านะคะพอเวลาไปเล่นกับทีมต้นสังกัดกับต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจตั้งใจนะคะ ใครไปเล่นลีกต่างประเทศก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองฟิตให้มากๆ กลับมาแล้วก็รับใช้ชาติให้เต็มที่เลยนะคะ ทุกคนกฎเหล็กห้ามลืม ไปแล้วรีบกลับทันที ไปแล้วยังไม่กลับโอเอโอเอลอยชายอยู่ ผิดกฎปลดทันที แทมแทม แล้วพบกันในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนพี่โจมาจ้า ไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ